ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการตีท้ายแบงก์ รายการที่เราจะพาคุณไปเจาะลึก product โปรแกรมของธนาคาร ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยค่าธรรมเนียม หรือสิทธิประโยชน์อื่นๆ รวมถึงเคล็ดลับในการใช้ product โปรแกรมให้เหมาะสมกับธุรกิจของคุณมากที่สุด เทปนี้เป็นเทปแรกนะคะ บางคนอาจจะยังไม่รู้จักวินนะคะ ปัจจุบันวินเป็นเจ้าของธุรกิจปั๊มน้ำมันปตท.ร้านคาเฟ่อเมซอนเซเว่นอีเลฟเว่นและเป็นเจ้าของเพจสร้างธุรกิจโดยไม่ใช้เงินตัวเองสไตล์วินวิน เป็นที่ปรึกษาให้กับเจ้าของธุรกิจ SME ที่ต้องการวางกลยุทธ์การเงินเพื่อขยายธุรกิจ โดยใช้สินเชื่อจากธนาคาร ถ้าถามว่าวินเดินทางมาถึงวันนี้ได้ยังไง หลายคนคงคิดว่าวินมาทำธุรกิจปั๊มน้ำมันได้ เพราะว่าที่บ้านรวยอยู่แล้ว มีครอบครัวที่ทำธุรกิจเลยสามารถต่อยอดจากธุรกิจของตัวเองได้ แต่จริงๆแล้ววินเป็นเด็กต่างจังหวัดนะคะ เข้ามาเรียนในกรุงเทพได้ เพราะว่าเป็นนักเรียนทุน และครอบครัวมีฐานะปานกลาง พ่อเปิดอู่ซ่อมรถ แม่เคยสอนว่าอย่ากู้เงินนะลูก เพราะมันจะทำให้เราเป็นหนี้ และการทำธุรกิจมันไม่เหมาะกับเรา แต่ที่วินมีวันนี้ได้ เพราะวินมีความรู้เรื่องการขอสินเชื่อ การวางแผนการเงิน และการ present กับธนาคาร ก่อนที่วินจะออกมาทำธุรกิจของตัวเองนะคะ วินเคยเป็น RM หรือ Relationship Manager เรียกอย่างหนึ่งว่าผู้ดูแลความสัมพันธ์ลูกค้าผู้ประกอบการของธนาคาร วินทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้กับลูกค้าของธนาคารที่เป็นเจ้าของธุรกิจ จากประสบการณ์ในการทำงานแบงก์7 ปี วินเขียนวิเคราะห์เคสธุรกิจเป็นร้อยๆเคส ขออนุมัติวงเงินให้ลูกค้าเป็นพันๆล้าน เห็นงบการเงินมามากพอที่รู้ว่างบการเงินแบบไหนที่แบงก์ต้องการ และงบการเงินแบบไหนที่จะทำให้ลูกค้าหรือธุรกิจโต เพราะฉะนั้นนะคะ วินอยากจะบอกเจ้าของธุรกิจหลายๆคน หรือคนมีความเก่งในการทำธุรกิจ คนมีความฝันในการขยายธุรกิจ แต่ไม่มีเงินทุน คุณสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนของธนาคารได้ แค่คุณต้องมีความรู้ในเรื่องการเงิน ความเข้าใจในเรื่องของ Product โปรแกรม หรือที่วินเรียกว่ารู้แบงค์รู้เรา กู้100ครั้ง ผ่าน100ครั้ง และเทปแรกนี้วินจะมาเจาะลึก Product โปรแกรมที่ทำให้วินมีธุรกิจปั๊มน้ำมันจนถึงวันนี้